สวัสดีค่ะทุกคนมาดูเหรียญกันต่อค่ะ มาดูค่ะว่าวันนี้ป้านาถได้เหรียญอะไรมานะคะ ภูมิใจนำเหนอ เนี่ยค่ะ เหรียญที่ได้เข้ามาใหม่นะคะ ภูมิใจ มาดูกันว่าเหรียญอะไรบ้าง เหรียญที่รับซื้อเข้ามาใหม่นะคะ เริ่มต้นที่เหรียญต้นไม้10 บาท ลูกเสือ 5 บาทเนี่ยค่ะ รับซื้อนะคะ400 บาท200 บาท อันนี้40 5 บาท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 46 40เพลิน5 บาท46 10 บาท31นี่แหละค่ะเหรียญที่ป้านาถรับซื้อลืมบอกราคาขออภัยค่ะนะคะเริ่มใหม่เริ่มบอกราคานะคะ ว่าเหรียญไหนรับเท่าไหร่1 บาท2529นะคะ ช่อฟ้ายาวรับซื้อที่500 บาท ถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นรับ150 บาทนะคะ1 บาท5 บาทปี2546รับซื้อเหรียญละ250 บาท10 บาทปี2540รับซื้อเหรียญละ 3,000 บาทโดยประมาณนะคะ 3,000 บาท2540 10 บาท2531รับซื้อเหรียญละ500 ถึง 1,000 บาทนะคะ10 บาท2531อ๋ออันนี้ป้านาถใส่ตลับไว้5 บาทปี25ไอ้1 บาทปี2529ทั้งหมดเลย ช่อฟ้าสั้นนะคะ ช่อฟ้าสั้น ช่อฟ้าสั้น อันนี้ช่อฟ้ายาวเอามาใส่รวมไว้ ช่อฟ้ายาวมี1เหรียญนะคะ ช่อฟ้าสั้นรับเหรียญละ150 บาท ช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละ500 บาทค่ะ มันเล็กเนาะเหรียญเล็กใส่ตลับไว้ อันนี้เดี๋ยวหาตลับใหม่มาใส่ ตลับนี้ไม่ เนี่ยค่ะเหรียญเล็กค่ะป้านาก็จะใส่ตลับไว้เนาะกลัวเดี๋ยวร่วงหาย หลุดไม้หลุดมือ จะมี1 สลึงอ้อ1 สลึงรัชกาลที่5นะคะ1 สลึงรัชกาลที่5 1 เฟืองมีรอสอไหม หนึ่งเฟืองไม่มีรอสอ อ๋ออันนี้มีรอสอค่ะทุกคน รอสอ133มั้ง11อะไรก็ไม่รู้นะค่ะ เนี่ยค่ะราคารับซื้อนะคะ หนึ่งเฟืองรับซื้อเหรียญละ100 บาท สองสลึง หนึ่งสลึงค่ะหนึ่งสลึงเหรียญปกตินะคะเหรียญปกติหนึ่งสลึง เหรียญสวยนะคะเหรียญไม่ชำรุดรับซื้อเหรียญละ200 บาท อันนี้ช้างยืนบนแท่นรัชกาลที่7 25 สตางค์รับซื้อ200 บาท50 สตางค์รับซื้อ400 ถึง 500 บาทอันนี้นี่50 สตางค์ อันนี้25 สตางค์ สลึงหนึ่งรัชกาลที่5เขาใช้คำว่าสลึงหนึ่งสลึงหนึ่งเฟืองหนึ่ง สลึงหนึ่งรับซื้อ200เฟืองหนึ่งรับซื้อ100นะคะสภาพสมบูรณ์ ค่ะ50 สตางค์107 400 25 สตางค์107 200โอเค ลูกเสือบอกไปแล้วรับซื้อ200 บาทเอ๊ะบอกยังยังบอกไหมลูกเสือ10 บาทรับซื้อ200ลูกเสือ5 บาท รับซื้อ200อันนี้ เหรียญรัชกาลอ๋อปี60เหรียญ1 บาทรัชกาลที่6 1 บาทรัชกาลที่6รับซื้อเริ่มต้นที่400 บาท1 บาทรัชกาลที่6 1 บาทรัชกาลที่6อ๋อยาวสองสลึงรัชกาลที่6รับซื้อ200 บาท2 สลึงรัชกาลที่6 2 สลึงรัชกาลที่6รับซื้อ200 บาท ก็มีเยอะนี่นะ ค่ะ2 สลึงรัชกาลที่6เปลี่ยนตลับให้เหมือนกัน1 บาทรัชกาลที่4หรือ5อ๋อ5 1 บาทรัชกาลที่5ค่ะ ช้างพานนะคะช้างพานรับซื้อเริ่มต้น400 บาทค่ะเริ่มต้นนะคะ ดูก่อนว่ามีอะไรมาอีกกล้วยไม้ กล้วยไม้นี่รับซื้อ900 บาทค่ะ ชุมนุมกล้วยไม้โลกครั้งที่9 พ.ศ. 2531 ค่ะรับซื้อเหรียญละ900 บาท เหมือนพศรเลยเนาะด้านหน้าเหมือนคล้าย บล็อกน่าจะเป็นบล็อกเดียวกันเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เดี๋ยวจะหาตลับมาใส่ เพราะเขาเล็ก แล้วคนหยิบแล้วจะหลุดมือได้ง่าย ไม่ได้ว่ากลัวติดมือนะกลัวหลุดมือ ค่ะ ก็ตามนี้นะคะเหรียญที่ป้านาถรับซื้ออะไรราคาเท่าไหร่ ก็บอกชัดเจนเนาะบอกชัดเจนที่สุดอันนี้เขาเชื่อมห่วงแต่เหรียญเขาก็สวยอยู่นะ25 สตางค์และ50 สตางค์ รัชกาลที่7รัชกาลที่7เขาจะมี2ชนิดราคานี้เท่านั้นนะคะมีเพียง2ชนิดราคาเท่านั้นเนื่องจากว่าพระองค์ท่านน่ะครองราชย์เป็นระยะเวลาสั้นนะคะเหรียญจึงผลิตออกมาน้อยค่ะจึงมีแค่2วาระนี้เท่านั้น25และ50 สตางค์นะคะ เหรียญเพราะฉะนั้นเหรียญจึงมีราคาค่ะเหรียญรัชกาลที่7จึงหายากมีราคานะคะป้านาถรับซื้อเห็นไหมสลึงหนึ่ง200ค่ะ2สลึงเริ่มต้นที่400 บาท หรือถ้าสวยกว่านั้นราคามาคุยกันนะคะถ้าท่านใดต้องการจะขายก็มาคุยราคากัน ถ้าเหรียญสวยก็ยินดีจ่ายในราคาที่สูงกว่าค่ะ